สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2566 นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set Index เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นตัว closing ตัวของ long white long black line นะครับ หรือตัวที่เป็นเขาเรียกว่า 7 day new low นะครับ ก็คือมีภาพของการอ่อนตัวลงเป็นหลักเหมือนเดิมก่อนนะครับ set Index เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับเขาจะกดดันนะครับ แล้วก็อ่อนตัวลงเป็นหลักไว้ให้นะครับ สิ่งที่วางตัวเลขไว้นะครับก็คือ 1530/1522 1530/1522 นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาปิดที่ 1522 ไว้ให้นะครับ แล้วก็ปิดติดลบไปนะครับ แต่ว่าท่านจะเห็นนะครับว่าตัวติดลบของเขาน้อยกว่าเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านี้นะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าแต่จำนวนหุ้นลบนั้นเขาเยอะกว่านั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index ในวันนี้นั้นมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนยังคงเป็น long black เป็นแท่งที่2นะครับ เป็น long black line นะครับ เป็นแท่งที่2นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็ไปดูว่าความสำคัญนะครับเมื่อวานนี้เขาลงมานะครับเช็คนะครับที่บริเวณตัว support line แถว 1522 ใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับเราก็ตัวภาพในอดีตที่ผ่านมานะครับเขาเคยเกิดภาพลักษณะดังกล่าวที่กำลังจะทดสอบนะตัว support line ที่สำคัญ หรือว่าบางท่านใช้ support zone นะครับ เพราะว่ามันมีตัว 1518 ท่านจำตัวเลขแถว 1518 ได้ใช่ไหมครับ มันจะมีตัวเลขนี้ตัวเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นท่านใส่โซนนะครับเป็น 1522-1518 เมื่อเป็น support zone นะเราก็ย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าเขาเคยเกิดภาพลักษณะดังกล่าวแบบนี้เช็คตาม support zone เนี่ยแล้วเป็นอย่างลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่านะครับในช่วงของการหลุดนะครับหรือ หลุดลงมานั้นเขาเคยเกิดภาพดังกล่าว 8 ครั้งนะครับ 8 ครั้งที่ผ่านมานั้นหลุด 4 ครั้ง พยายามดีดกลับ 4 ครั้งนะครับที่ท่านจะเห็นนะครับว่าตอนที่เขาหลุดนะครับดูวิธีการเขาทำหลุดนะครับก็คือวันที่ 10 เดือน 2 วันที่ 20 เดือน 2 วันที่ 13 เดือน13 เดือน 3 แล้วก็ 21 เดือน 4 นะครับอันนี้ก็คือพวกสไตล์ที่เขาหลุดนะครับส่วนที่ประคองนะครับก็จะใช้6เดือน16 เดือน 2 15 เดือน 3วันที่ 3 เดือน 5 แล้วก็วันที่ 22 เดือน 5 นะครับถ้าเขาดีดตัวนะครับเขาจะต้องมี แท่งที่เป็นลักษณะก็คือแท่งเขียวนะครับแล้วก็ประกบขึ้นมานะครับแต่ว่าต้องยอมรับนะครับถ้าดูจากบรรยากาศปัจจุบันแล้วมันไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเช็คท่านจำได้ใช่ไหมครับตอนที่เราเช็คขึ้นไปนะครับแล้วก็เช็คขึ้นแล้วก็หันซ้ายหันขวาไม่มีใครตามแล้วเราค่อยกดเขาลงนะครับแล้วก็กดเขาลงมานะครับเมื่อวานนี้เหมือนกันใช่ไหมครับที่เราทำ short กันแล้วก็กดเขาลงมาเป็นต้นนะครับดังนั้นตัวภาพดังกล่าวนั้นก็เลยพิจารณาในส่วนของการอ่อนตัวตามแนวรับเป็นหลักก่อนเหมือนเดิมนะครับในส่วนของวันนี้แม้ว่าสถิติมันเป็น 4-4 ก็ตามนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขของบริเวณแนวรับนะครับจะอยู่แถว15 1512/1507 นะครับเป็นแนวรับนะครับแล้วก็คำนวณกลับขึ้นไปนะครับว่าต้นทุนตอนนี้ของผู้เล่น อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็อยู่แถว 1530/1537 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับเมื่อ ตัวของ SET 50 นั้นยังคงเป็น leader อยู่นะครับเพราะว่าเขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบกับ SET Index อยู่ นิดหน่อยอยู่นะครับตัวเลขของ SET 50 นั้นจะอยู่แถว 921/916 นะครับส่วนแนวต้านใช้ 931/936 นั่นเองนะครับมาดูกันในข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว long black line นะครับเป็นแท่งที่2นะครับบางท่านใช้คำว่า continuation bar หรือว่าความต่อเนื่องนะครับเมื่อมีความต่อเนื่องนั้นตัวเลขนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการหลุดที่บริเวณ support zone แถว 1522 1518 นั้นแน่นอนคำถามยอดฮิตจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็จะได้ค่าอยู่แถว 1512/1507 นะครับแล้วก็ส่วนของแนวต้านขยับลงนะครับอยู่แถว 1530/1537 นั่นเองนะครับ มาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะเห็นนะครับเราก็ค่อยๆกดเขาลงนะครับในเรื่องของการสร้างเงื่อนไขนะครับแล้วก็กดเขาลงมานะครับดังนั้นตัวเลขของการพิจารณาก็ควรจะพิจารณาในโซนก่อนนะครับแล้วก็ให้พิจารณาตามแนวรับนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่น Weekly Chart นะครับ Weekly Chart นั้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ของท่านอยู่ใน เทรดอยู่ในแท่งเทียนที่ 113 แท่งนะครับ 113 แท่งที่ผ่านมานั้น มีบวกอยู่ไม่ค่อยกี่แท่งใช่ไหมครับนอกนั้นจะเป็นการต่อรองแบบเคี้ยวๆ ค่อนข้างเคี้ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่นmoving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับ moving average นะเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ 3 เส้นนะครับเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 ปัจจุบันนั้นยังต่ำกว่า3เส้นดังกล่าวนั้น คนกลุ่มนี้ก็รอดูอยู่นอกตลาดต่อไปนะครับหลังจากที่ท่านปรับ position port ของท่านลงมานะครับถ้ามีการดีดตัวหรือทำตัวดีขึ้น แล้วเราค่อยพิจารณาการนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ก่อนหน้านี้ได้พิสูจน์สูตรนะครับก็คืออยู่ในช่วงของ overbought แล้วก็ค่อยๆแจกของลงมานะครับแล้วก็ค่อยๆกดเขาลงมานะครับปัจจุบันนะครับถ้า SET นั้นลงมาตามแนวรับที่กำหนดนั้น จะเริ่มมีบางเครื่องมือนะครับที่เข้าเขตขายมากเกินไปนะครับก็คือคนที่เล่น Fast Sto นะครับคนที่เล่น Fast Stochastic นั้นของท่านเตรียมตัวนะครับเพราะว่า ท่านกำลังจะเข้าสู่ oversold นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ถ้าเขามีจุดกลับตัวแล้ว แล้วเราค่อยเข้าค่อยมาดูกันว่าดีกรีของแท่งเป็นอย่างไรนะครับแล้วค่อยเข้านะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับสำหรับคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานั้นท่านเห็นเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ เซ็ตติดลบ 400 ตัว เป็นบวกไม่ถึง 100 ตัวนะครับเป็นประมาณ 4 จุดกว่าต่อหนึ่งนะครับเป็นต้นนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับยังคงเป็นลักษณะของการสกรีนหุ้นต่อไปนะครับในส่วนของตัว volume analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น volume analysis นั้นท่านจะเห็นนะครับเขาเล่นอยู่ในกรอบระหว่าง 40,000 ไม่เกิน 60,000 ไว้ให้นะครับ SET เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็จะทำไว้ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็หุ้นที่ประคองเข้ามานะครับได้แก่ LOT ตัว D TIPH นะครับแบงก์กรุงเทพ SCB SPA หรือบางท่านอาจจะเล่นJTS ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ส่วนกดตัว TMG iTel Com7 Mega ITD CPN ศุภาลัยบางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับคอยกดไว้ให้นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับก็ตัวเลขของบริเวณแนวรับนะครับก็ใช้ตัวเลขอยู่แถว 1512/1507 ส่วนแนวต้านใช้ 1530/1537 นั่นเองนะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการต่อรองของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับในกรณีที่ short เป็นนะครับอย่างช่วงที่ 2-3 วันที่ผ่านมาที่เรา short ในกรณีที่ short เป็นนะครับก็ short ลงมานะครับแต่ short ไม่เป็นไม่เอานะครับในส่วนของตัวเลขของบริเวณแนวรับใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับแล้วก็แนวต้านใช้ตัวเลขเดียวกันเหมือนกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของแบงก์กรุงเทพนะครับก็ ตัวเลขนะครับของการพิจารณาตอนนี้ค่อนข้างสำคัญในส่วนของแบงก์กรุงเทพนะครับเพราะกำลังจะทดสอบบริเวณยอดสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแถว166บาท.5นะครับส่วนถ้าเบรกขึ้นไปแล้วค่อยว่ากันแถว169นั่นเองนะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 156.5 นะครับถัดมาเป็นตัว MINT นะครับก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับกำลัง อยู่ในช่วงทดสอบยอดสูงเดิมเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้จะได้ค่าอยู่แถว 35.75 ถึง 36.25 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 33 บาทนะครับถัดมาเป็น SCB นะครับราคาหุ้นนะครับ มีการสร้าง continue pattern รูปหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าดันขึ้นไปนั้นตัวเลขอยู่แถว1 110/113 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 104 นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ SPA นะครับที่ถูก recommend เป็นระยะเข้ามานั้นที่เป็นระยะสั้นแล้วก็ ดันขึ้นมาให้นะครับตัวเลขถัดไปอยู่แถว1 10 11.6/11.9 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 10บาท40 นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ